ตำซั่วหอยแครงพี่น้องป๊าดโดนโคกอีกแล้วเฮามื้อนี้ บักสะตอเม็ดใหญ่ๆ ป๊าดน้ำนัวจะแซ่บคักพี่น้องค่ะ อืม แซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้อง
สวัสดีจ้
สวัสดีจ้
ครับ สวัสดีครับพ่อ
า
า
แม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสามคนครับผม
ในช่อง
แอ๋วชวนกินแซ่บนัวจ้า
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังเนาะอิ๋ว
ตำซั่วหอยแครงจ้าเบิ่งเม็ดสะตอเม็ดบักใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่น เฮ้ว่าคักมาเด้อพี่น้องค่ะ
ใส่เม็ดสะตอนำมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
มามาแซ่บๆนัวๆนำกัน
ของมักเด้นี่สะตอ
อืม
ใส่สะตอก่อนเลยขนมเส้นของมัก
อืม
อืม
โอ้เม็ดใหญ่คัก
อืม
เอาแซ่บนะ
อืม
กินแล้วจะบอกกันสักพักหนึ่ง
หอมดีเป็นยังไง
อืม
อื้อหือเส้นเหนียวดีไหม
ทีมดำบ่เรา
อืม มื้อนี้มา
ข้อยครึ่งหนึ่ง
อืม
โปรส่งฟรียังมีอยู่เด้อค่ะ มีอยู่เรื่อยเรื่อยผู้ใดถามเนาะ
ผู้ใด ผู้ใดยังบ่ทันสั่งเนาะ เรายังมีโปรส่งฟรียังทันอยู่เด้อพี่น้อง
ผู้ใดบ่มักซื้อเป็นเซตก็มีเด้อพี่น้อง ซื้อแยกก็ได้
เอาไปทดลอง
ครบสามร้อยบาทขึ้นไป โอนจัดส่งฟรีคือกันพี่น้อง
โปรยั่วๆสามร้อยเอง สามร้อยส่งฟรีเนาะ
<laughs> ขายดีบ่ดีทุกมื้อนี้ลาออกจากงานมาขายของนะคะ
อืม
คนใช้หลายขึ้นหลายขึ้นหลายแรงอีหลี
เป็นอาชีพหลักแล้ว
จากอาชีพเสริมติ
แต่ก่อนเริ่ม เริ่มลงทุนเว้าเรื่องเริ่มต้นขายของเนาะพี่น้องเฮ็ดงานแต่กี้ก็ เป็นผู้ช่วยพยาบาล ขึ้นกะเช้าบ่ายดึก แล้วก็มาเริ่มเฮ็ด YouTube เพราะว่าสนใจอยากมีรายได้เสริมนะคะ เฮ็ด YouTube ปุ๊บ ถามว่ามันก็ได้ เรามีช่องทางแม่นบ่คะ มีคนติดตามมีโน่นนี่นั่น เอฟ ซี เราก็เริ่มหาช่องทาง บ่คิดว่าสิขายของหรอกเทื่อแรกน่ะพี่น้องเพิ่นถามหลาย
ย้านพี่น้อง ใช้แล้วบ่เห็นผลคือเจ้าของ
อืม
บ่กล้าขาย
ย้านพี่น้องแพ้เทื่อแรกอะ ปรึกษาแฟนอยู่บักโดน สิเป็นปี บ่กล้าบอกว่าใช้หยังนะคะย้านพี่น้องใช้ไปแล้วแพ้แต่ว่าตัวเจ้าของใช้มาจะปีสองปีแล้วนะคะ
อืม
ก่อนที่สิมาขาย ก็เลยตัดสินใจขายครีมตัวที่เจ้าของใช้อยู่พี่น้อง
ทำไมเราบ่ใช้เองเราก็บ่กล้าขายเนาะ
อืม ทุกมื้อนี้อันที่เจ้าของใช้ล่ะค่ะที่ขาย อันที่
พี่น้องถามใช้เองบ่นี่ใช้เองบ่นี่ใช้เองเป็นปีสองปีแล้วจั่งขายพี่น้อง
แม่น บัดทีนี้เริ่มขายของขึ้นเวรไปนำบัดนี้ มันร่างกายมัน มันพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้อง ผื่นขึ้นเต็มตัวคล้ายคล้ายภูมิแพ้ หมอบอกว่า นอนบ่พอว่าซั้น ร่างกายมันเตือนว่าร่างกายเราผิดปกติอืม
แต่พยาบาลก็หนักแล้วเนาะคน <laughs> งานบพยาบาล
ม่วนนำหาเงินนี่
บัดทีนี้ ขึ้นเวรเจ็ดโมงบัดทีนี้พี่น้อง ผู้ช่วยน่ะ ลงเวรห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ละมื้อ แล้วต้องมานั่งเฮ็ดคลิปพร้อมเดะพี่น้องว่าเฮ็ด YouTube กินซื่อซื่อง่ายว่าซั้นว่า
มันบ่ง่ายเลยพี่น้อง กว่าเราสิตัดต่อเนาะ กว่าสิโหลดกว่าสินี่
บัดทีนี้ สำหรับแอ๋วลงเวรห้าทุ่มเที่ยงคืนมานั่งถ่ายคลิปกินพี่น้อง เพื่อที่จะเอาลง ลงช่อง YouTube มื้อต่อไปเนาะ เราก็มานั่งฮอดตีหนึ่งตีสองจั่งแล้วบางมื้อ แล้วก็ตื่นไปเฮ็ดงานอีกเจ็ดโมง วนอยู่จั่งซี้ค่ะ มื้อใดขึ้นเวรเช้าบ่าย
อืม ขายของแพ็กของเข้าไปอีก
คือความพยายามอยากเฮ็ดนั่นนะ ที่แรกบ้า บ้า YouTube นั่นล่ะ <laughs> อื้อหือ ลืมแคบหมู ลืมแคบหมูว่าสิมากินนำว่าซั้น ของแซ่บ
ไปกินนำ กินแล้วนี่ก็ไปกินแคบหมูตาม <laughs>
เอ้า เข้ากันเฮ็ดได้แคบหมู
อืม
อยู่ไสล่ะบุวางไว้ บัดทีนี้แรกแรกมันก็ไหวอยู่พี่น้อง ออเดอร์มันบ่หลาย สิบออเดอร์ ยี่สิบออเดอร์แรกแรก บัดทีนี้ขายมาบ่โดนแล้วค่ะบัดนี้ มันเพิ่มขึ้นมาสองร้อย
เดือนสองเดือนเริ่ม
สามร้อยบัดนี้ ตายแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ หลายขึ้นหลายขึ้น ผัวก็เทิงฟ้าวเลิกงานมาช่วยแพ็กบางมื้อ บางมื้อเพิ่นเลิกเร็วบ่ได้ก็นั่งแพ็กกันฮอดตีสองตีสาม อื้อหือ เฮ็ดคักอีหลีจั่งวะ เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ แพ็กจนว่า บัดทีนี้เจ้าของอยู่ห้องเช่าบัดนี้ ห้องเช่าห้องข้างข้างก็เสียงดังบ่ได้ยามมื้อคืนนะ สิแพ็กของ
ค่อยเฮ็ดเอา <chuckles>
สิแพ็กพอเทปจั่งซี้นะพี่น้อง มันเสียงดังบ่ได้บัดทีนี้ ต้องคอยดึงคอยเฮ็ดอยู่นั่นแหล้ว มื้อใดสองร้อยสามร้อยออเดอร์ สั่วสิแล้วมันก็เฮ็ดเร็วบ่ได้บัดนี้
อืม
มีคนมานั่งเบิ่งเนาะ
จนต้องเลือก สิเอาทางใดทางหนึ่ง แต่กี้ก็บ่ทันได้มีแอดมินช่วยตอบเนาะ ตอบกันอยู่สองคน กับพี่มนต์
ตอนที่จะออก คิดหนักขนาดเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เพื่อที่ตัดสินใจออกจากงานได้ คิดแล้วคิดอีก
ว่าสิเข้างานได้ติ
อืม
อืม
แยกออกมาแล้ว ขายบ่ดีเนาะ
อืม
ซุมื้อนี้ก็พออยู่พอใช้ติ
ซุมื้อก็ยังปังคือเก่าค่ะ ลูกค้ากลับมาให้อุดหนุน
ปัง
ซื้อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ
ปังตั้งแต่มื้อแรกมาฮอดมื้อนี้บ่มีแผ่วเลย <laughs>
แม่น สองปีกว่าจะเข้าสองปีค่ะ มันเป็น คิดว่าสิขายหยังมัน มันต้องเลือกผลิตภัณฑ์นำแหละ <coughs> ถ้าคิดว่าสิขายแล้วต้องเลือกอันที่มันดีดีอะ คือกะว่าใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำประมาณนี้ ถ้าคิดสิขายเที่ยเดียวนี่ คิดว่าคงอยู่มาบ่ได้ฮอดปานนี้พี่น้อง คันคิดว่าพี่น้องซื้อแล้วบ่ บ่เห็นผลแล้วบ่กลับมาซื้อซ้ำนะคะ
ห่าลางแบรนด์เด้เนาะ เขาก็ดังแต่แรกแรก
อืม
เราบ่ได้ว่าแบรนด์ไผเนาะค่ะ
บางแบรนด์อีหลี
แต่ว่าเรายกตัวอย่างว่าห่าลางแบรนด์ขายดีแต่แรกแรก
อันนี้เพิ่นขายมาสิบปีแล้วพี่น้อง
อืม มันขายได้อยู่ตลอด
แบรนด์ตัวนี้เพิ่นอยู่มาสิบปีอีหลี ครีมดีมันขายตัวของมันเองเนาะ ลูกค้าใช้ถูกก็ เนี่ยคือว่า เกิดการบอกต่อ บางคนบ่คิดว่าสิเซาจักเทื่อพู้นล่ะมา มาเจอตัวนี้เซาเลย
<laughs> ถูกกว่า <laughs>
มันเกิดอย่ามานอนแบบนี้ครับ เข้าไปนอนในบ้าน
ขายอยู่หั่นละเออพ่อพาไปเลาะ
อืม เบิดเสยเนาะ
อืม
เว้าไปกินไปยังวะ
หลายคน
เพลินเพลิน
กินหลายคนแซ่บอะ
บ่คิดติ คิดพ้อส่งของแรกแรกขี่รถเมล์ติ หิ้วสองข้างแบบนี้ <laughs> ประหยัดต้นทุนน่ะนะ แรกแรก ค่าส่ง โอ้ย ขี่รถเมล์ไปก็ได้ อั่น ส่งไปรษณีย์ใกล้ใกล้น่ะ สิย่างก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง เลยได้ขี่รถเมล์เอา
ถือขึ้นรถเมล์พุ่นล่ะ <laughs>
ออกรถคันแรกก็เอาไว้บ้านให้พ่อกับแม่ใช้ มีเงินออกรถเดะ แต่ว่าเจ้าของเอารถมาไว้ให้พ่อกับแม่ใช้อยู่บ้าน เจ้าของก็ขี่รถเมล์ไปทำงานนะคะ <chuckles>
ซื้อให้หมู่ เจ้าของบ่มีขี่ <laughs>
บ่มีธุระจำเป็นไปไสนี่แหล้วเบิดแรงก็ไปเฮ็ดงานเนาะ
อืม อยากเฮ็ดงานก็กลับห้องส่ำนี้ติ
ไปเที่ยวแทบบ่ <laughs> อย่าตามหาเลยติอื้อหือ
อืม
หอยสดสดพี่น้อง
อืม
อืมสดอีหลีนะเมา
ปากมันยังอ้าอยู่
มื้อเช้าคือจั่งทรงฝนตกเดะ มื้อแลงมาแบบร้อนอ้าวไป
หกสิบเปอร์เซ็นต์แนวใด
กินเก่งเว้ยเจ้านี่
อืม
เออ
ของแซ่บเนาะ
หมดพี่น้องมาอืมหยุดเว้ากันแป๊บหนึ่งกินต่อต่อ <laughs>
สะตอก็แพง
แพ็กละห้าสิบพู้นล่ะ
สมหายากนั่นแหล้วว่าบ่หายากบ่
บ่ล่ะนำแมคโคร
หาง่ายง่ายย่างไปตลาด
อือ เนาะ ยากหม้องใด
เอาแหน่แพ็คหนึ่งติ
อืม
ว่าแต่มีเงินหาง่ายเดะ
หือ
เอา
เลี้ยง
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนพาพี่พาน้องมากินตำซั่วหอยแครงเผ็ดๆแซ่บๆกินซุ่มแซวกินหลายๆคนมันยังแซ่บจานกินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนจะได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ